สวัสดีค่ะป๊อปปี้นะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมาอัปเดตหน้าร้านนะคะ ร้านเราค่ะ ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรานะคะมีรถไถหลากหลายรายการที่เข้าใหม่ค่ะ ยันมากับคูโบต้านะคะ ราคานะคะเริ่มต้นที่หลัก แสนนะคะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ ค่ะ มาดูที่คันแรกกันเลยนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนปี 56 ค่ะ คันนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์ 2 ชิ้นด้วยกันค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ ผานนะคะก็จะเป็นผานที่ติดมากับตัวรถเลยนะคะ สภาพก็ตามนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะราคานะคะ 195,000 บาทค่ะ มาดูคันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนปี 65 ค่ะ สภาพสวยๆเลย อุปกรณ์คันนี้นะคะ ก็จะมี 2 ชิ้นด้วยกันค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ส่วนผานนะคะก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถเลยนะคะ ส่วนสีตัวรถคันนี้นะคะ ก็เป็นสีเดิมค่ะ สภาพสวยๆ ส่วนราคาคันนี้นะคะ ก็ไม่มีแตกไม่มีรั่วค่ะ ราคาคันนี้นะคะ 315,000 บาทค่ะ มาดูคันต่อไปกันเลยค่ะ คันนี้นะคะก็จดทะเบียนปี 65 ค่ะ สภาพก็สวยๆเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้ก็เป็นสีเดิมทั้งคันเลยนะคะ อุปกรณ์คันนี้ค่ะ ก็จะมีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ คันนี้ก็พร้อมใช้งานนะคะ ส่วนผานก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถค่ะ ด้านหลังค่ะ เบาะก็ไม่มีขาดนะคะ หลังคาก็ไม่แตกไม่มีรั่ว ราคาคันนี้นะคะก็ 315,000 บาทค่ะ สภาพสวยๆเลย มาดูคันต่อไปกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ปี 54 ค่ะ คันนี้นะคะ ปรับสภาพให้ทั้งคันค่ะ เก็บสีให้ทั้งคันเลยนะคะ เข้าบ้านสวยๆเลยค่ะ สภาพก็ตามนี้เลยนะคะ ส่วนอุปกรณ์คันนี้นะคะ ก็จะมี2ชิ้นค่ะด้านหน้าแล้วก็พานหลัง คันนี้คูโบต้า 47 แรงนะคะ ส่วนผานนะคะเป็นผานใหม่ค่ะ ผานสยามสโตล่า ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็เก็บสวยให้นะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะ ปี 54 ค่ะ ส่วนราคาคันนี้นะคะ 325,000 บาทค่ะ มาดูคันต่อไปกันเลยค่ะ คันนี้ก็คูโบต้านะคะ 50 แรง คันนี้นะคะจดทะเบียนปี 61 ค่ะ คันนี้เป็นสีเดิมนะคะ ส่วนอุปกรณ์คันนี้นะคะ ก็จะมี2ชิ้นด้วยกันค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ ส่วนผานคันนี้นะคะ ไม่แน่ใจก็เป็นผานเดิมหรือว่าเป็นผานใหม่นะคะ ถ้าเกิดเป็นผานใหม่ก็เป็นผานสยามสโตล่าค่ะ ถ้าเป็นผานเดิมก็เป็นผานตาช้างนะคะ ที่ติดมากับตัวรถ ส่วนด้านหลังค่ะ ส่วนราคาคันนี้นะคะ 395,000 บาทค่ะ มีรถไถหลากหลายรายการให้มาเลือกชมที่ร้านได้เลยนะคะ คันนี้เป็นอิสกิค่ะ คันนี้ขายตามสภาพนะคะ เคยลงรีวิวไปแล้ว คันนี้จดทะเบียนปี 61 ค่ะ คันนี้ราคานะคะ 175,000 บาทค่ะ คันนี้ก็อุปกรณ์2ชิ้นด้วยกันนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ มาดูคันต่อไปกันเลยค่ะ คันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่นะคะ ส่วนหลังคานะคะ หลังคาเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ คันนี้ก็เป็นสีเดิมทั้งคันค่ะ อุปกรณ์คันนี้ก็2ชิ้นด้วยกันนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ ส่วนผานนะคะ ก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถเลยนะคะ คันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมี 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผ่านหลัง คันนี้นะคะจดทะเบียนปี 57 ค่ะ ราคาคันนี้นะคะ 250,000 บาทค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผ่านหลังค่ะ ผ่านก็เป็นผ่านที่ติดมากับตัวรถเลยค่ะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้เก็บ ส่วนเบาะนะคะ เบาะเดี๋ยวเปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะคะ ลืมบอก ปีคันนี้นะคะ คันนี้จดทะเบียนปี 62 นะคะ ราคานะคะ 235,000 บาทค่ะ คันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะคะ มาดูคันต่อไปกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 65 ค่ะ คันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่นะคะ ส่วนสีตัวรถนะคะ ก็เป็นสีเดิมค่ะ ส่วนอุปกรณ์นะคะ ก็จะมี2ชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผ่านหลัง ผ่านก็เป็นผ่านที่ติดมากับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ ผ่านก็สวยๆนะคะ ส่วนตัวเบาะค่ะ ก็ไม่มีขาด หลังคาก็ไม่มีรั่วไม่มีแตกนะคะ ราคาเดิมๆเลย ราคานะคะก็ 315,000 บาทค่ะ มาดูคันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนปี 66 ค่ะ สภาพเพิ่งเข้าใหม่ หลังคานะคะ หลังคาเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ส่วนอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีด้านหน้าแล้วก็ผ่านหลังค่ะ ส่วนผานนะคะ ก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ คันนี้นะคะ YM นะคะ 351A ค่ะ ส่วนสีตัวรถก็เป็นสีเดิมนะคะ ราคาคันนี้นะคะ 355,000 บาทค่ะ มาดูคันต่อไปกันเลยค่ะ สองคันนี้ก็เพิ่งเข้าเมื่อเช้าเลยนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี 63 ค่ะ สภาพเดิมๆเลย อุปกรณ์นะคะก็จะมี 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ ส่วนผานนะคะก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ ราคานะคะ 315,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนปี 61 ค่ะ ยันมา EF 725T ค่ะ คันนี้ก็อุปกรณ์ 2 ชิ้นเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ เพิ่งเข้าใหม่นะคะ ราคานะคะก็ 355,000 บาทค่ะ รถเข้าใหม่นะคะ หลากหลายรายการนะคะ หากลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถไถนะคะ ก็แนะนำเข้ามาชมที่ร้านเราได้เลยนะคะ ร้านเรานะคะ ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรามีให้เลือกหลากหลายรายการนะคะ หากลูกค้านะคะอยากสอบถามนะคะ ก็ติดต่อนะคะ 0828765570 นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ โทร 0828765570 ค่ะ ร้านเรานะคะ ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ หรือว่าลูกค้านะคะที่กำลังมองหาอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ก็มีเครื่องตัดหญ้านะคะ ผานพรวนโรตารี่นะคะ ผานบุกเบิก ผานขุดมันนะคะ ที่ร้านเราก็มีให้นะคะ ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ